สวัสดีค่ะ ทุกคนขอ สวัสดีคนด้วยนะคะทุกคนค่ะ อันนี้ก็อยู่กับ AEMMY Channel นะคะ หลังจากที่ไม่ได้ไลฟ์สดใน YouTube นานมากนะคะทุกคนค่ะ ใครที่กำลังดูอยู่ แล้วก็ใครที่ดูย้อนหลังนะคะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าข้ามโฆษณานะคะ ทุกคนค่ะมื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านพี่นุชซี่นะคะ ทุกคน เนซ่าหรือว่าอหย่างวะ
สวัสดีค่ะ
คนยังไม่เข้ามาดูเลยนะคะ ยังไม่มีใครเข้ามาเบิ่งเลย
เขาอยู่ในปลาดุก
ยังไม่มีใครเข้ามาดูเลย
เราอยู่กับปลาดุกนะคะทุกคน เราอยู่กับปลาดุกนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาออกงานเอ็นนะคะ นอกสถานที่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนัทธิดาด้วยนะคะ แก้วสวนสวัสดีค่ะ สวัสดีคนด้วยจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีชมพูชมพูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทักทายนะคะ เขามาแล้วกับคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ พี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็คืออยู่บ้านพี่นุชชีนะคะ เราก็มาทำอะไรกัน
อีเด
นี่พี่น้องค่ะ พาพี่นุชมาถ่ายงานนะคะ ทุกคน ฉ่ำมากไหมคะทุกคนค่ะวันนะกุ้งแช่น้ำปลาสุดเด็ดสุดฉ่ำนะคะ แล้วก็จะมีต้มเป็ดต้มไก่นะคะ ทุกคนค่ะร้องเพลงในหน้าพะนะแม่เปรี้ยวไปไหน พี่เปรี้ยวอ่าไปถ่ายโฆษณากับผู้ใหญ่บ้านนะคะ น่าจะกลับกลับมาถึงบ้านพักแล้วมั้งคะทุกคนค่ะหกสิบห้าคนตอนนี้นะคะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้แค่ ตอนนี้แค่ซีไลค์เองทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะคะ
โอ้ยสวัสดีคนดูจะคนหกสิบห้าคนเจ็ดสิบเอ็ดคน
เจ็ดสิบเอ็ดคนนะคะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
นี่สวยมากเลย
สวัสดีน้องต้ากาแล็กซี่จ้า สวัสดีแม่ สวัสดีแม่ต้อย สวัสดีพุทธาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ รู้รู้สึกว่าเนชานิดนึงนะคะ ทุกคน แมนบอ สวัสดีคุณพี่พัชรีบุญประโคนด้วยนะคะ น้อยมีสูงเท่าไหร่คะ <laughs> สูงแค่ร้อยหกสิบเซนติเมตรนะคะ สูงร้อยหกสิบแล้วก็ตอนนี้คือน้ำหนักหกสิบนะคะทุกคนค่ะมากเลยว่ามันก็เลยเป็นตันตันนะคะ ไม่ใช่มินตันนะคะ แต่เป็นเอมตันนะคะ ตอนนี้ พี่ตัวเล็กน่ารักมากค่ะ พี่เอ็มก็สวยพนะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณอ่า
ตาตาตาเลยน่ะ
ขอบคุณที่ปิ่นทองปิ่นใจเอมนะคะ ขอบคุณค่ะ
เอาใจเย็น
ที่กดไลค์ให้นะคะ พึ่งน้อยมาด้วยไหมคะ วันนี้พี่พึ่งไม่ได้มานะคะ พี่น้องค่ะบอกเรื่องผีเนี่ยพนะอุ้ยย่านมันให้วันศีลอยู่บอก
บอ
แต่ว่าอุ้ยเพิ่นเปิดบทสวดอยู่เด้ตอนไปเสือน่ะนะ
พี่เอมไว้ผมยาวกี่ปี
ปีนี้ปีที่อ่าตั้งแต่วัยตั้งแต่ปีสองประมาณสามปีแล้วนะคะ แต่ว่าก็คือเที่ยวไหวเที่ยวตัดเพราะว่าผมมันยาวแหมผมมันแบบว่าตอนแรกก็คือ ตอนแรกนะคือผมยาวแล้วแต่ว่าอยากแอบแอบไงแอบเป็นสาวผมสั้นไงอยากแอบแบบเป็นสาวแบบสาววิไลผมสั้นๆจังซี้นะพี่น้องคะก็เลยว่าไปตัดออกนะคะ อันนี้จริงถ้าไม่ตัดก็คือจะน่าจะยาวประมาณกลางหลังแล้วเนาะ
ไม่เป็นหรอกว่าใช่
หนาวบ่คะโคราชหนาวมาก อยู่เรืองรองเท้าวันนี้ไม่หนาวเลยนะคะหนูรู้สึกว่าน้องเอ็มรู้สึกว่าบ่หนาวแห้งนะคะ
เขาเขาว่ามาท่าผีสันแม่ สวย
ไม่หนาวมากนะแต่ว่าก็รู้สึกว่าเย็นเย็นนิดนึงเนาะพี่น้องคะ
อืมโซจู อีวิน มันสิหอนกูมันสิหอน
พี่เอ็มไม่ผมยัง น้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่คะ น้ำหนักส่วนสูงกะน้ำหนักหกสิบนะคะ ตอนแรกก็
ต้องโดนยังวะหัน
ตอนแรกก่อนจะมาอยู่วงแพรวๆก็ห้าสิบสองนะคะ
กีบอ่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือหกสิบนะคะพี่น้องคะ แล้วก็ส่วนสูงร้อยหกสิบเซนติเมตรนะคะทุกคนค่ะ
ยา ย่ายาคู่ให้หอม
ก็คือเป็นคนที่ตัวเล็กมากนะคะ
สตรอเบอรี่ก็สิคล้ายๆพวกไอ้ซัมเมอร์กิน
ไม่เคยข้ามโฆษณาเลย ขอบคุณพี่มะเหมี่ยว Channel ด้วยนะคะ
ไม่ยุ่ย
ดีใจจังเลยน้องเอ็มเรียกชื่อพี่ด้วย โอ้ยดีใจค่ะพี่น้องคะบ่ค่อยได้ไลฟ์สดโดนก็เลยแบบว่าจะเป็นอันนี้แน่นะคะ จะเกรงๆหน่อยนะคะ จะพูดอะไรแบบไม่ค่อยรู้เรื่อง สอนแตบแนวนะว้ายว่าไปเด้อสิมาแตบให้กันเมืองจังใดนะ
เตียบ
มัน ของแบบนี้คือมันอธิบายเป็นเป็นคำพูดไม่ค่อยแบบละเอียดเท่าไหร่ มันต้องแบบว่า มันต้องดูเอาใช่ไหมพี่น้อง
บอกไว้บ่เนี่ยบอกไว้บ่ยายเจ้ายายสิปัน
รสอะไรอ่ะ
สิปันบ่ล่ะ
มื้อนี้ก็มาดื่มแก้หนาวนิดนึงนะคะพี่น้องค่ะ ออกงานมื้อใดจ้า
บ่มันอยู่นี่สามปีสำเร็จพอดีติ
ใช้พี่เอ็มได้ไหมคะไม่ค่ะเพื่อน น่าจะแบบน่าจะเป็นประมาณว่าเฟซล่มนะคะ น่าจะเป็นแบบว่าระบบ Messenger มันล่มหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ คือตอนนี้คือ อ่าแชทมันเล่นบ่ค่อยได้พี่น้องค่ะ <laughs> เป็นอย่างพะนะกินไปแล้วนิดนึงนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ประมาณสองแก้วนะคะ แต่ว่าก็รู้สึกวิงแน่สักหน่อย
แม่โต้
อันนี้ก็คือเป็น
ย่างย่างไปสอบยังเร็ว
น้ำดื่มชูกำลังนะคะทุกคนค่ะ
สักสามอันเร็ว
ไม่เห็นไลฟ์นานแล้วสวัสดีคุณพี่
พวกมันเมาหรือเปล่าเนี่ย
พี่อัมมี่ด้วยนะคะแมนบอพี่อัมมี่บอพี่อัมมี่นะคะแมนบอเริ่มผอมแล้วจ้าลูกสาวสู้ๆเด้อบ่ได้อ้วนดอกแค่อวบๆกำลังน่ารักขอบคุณนะคะ
อีแมงบอ
ขอบคุณคุณแม่เยาวเรศด้วยนะคะ
สามอัน
ขอบคุณค่ะ ขอเฟซเอ็มหน่อยเอมมี่หน่อย
เที่ยวนะหูนั่นน่ะ
ชื่อเฟซชื่อเอมสีนะคะ
มันยังเมาเร็วเจ้า
เอมภาษาไทยแล้วก็สีแบบซอสราแล้วก็รอเรือสระอี แล้วก็ใส่จุดแล้วก็ใส่อ่า
มันป่าก็เสียงเป็นตะเมาแต่มัน
อหย่างเฮ้อ อันนี้ไหมคะพิมพ์ไปเดี๋ยวมันก็เห็นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
กินร้านไหน
ตอนนี้เล่นได้แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
เมาหรืออิ่ม
มันกลับมาเหมือนเดิมแล้วจ้ะโอเคค่ะ เอฟ ซี ดูทุกคลิปเลยขอบคุณนะคะ
สามผุน
ขอบคุณตา
สองหมอ
ตาตาพาเพลิน Channel ไผวะตาตาพาเพลิน Channel นะคะ ขอบคุณค่ะ ผู้ใดนี่ตาตาพาเพลิน Channel
ถ้าคืนนี้นอนแล้วหัวเราะทั้งคืนก็อย่าไปเลยนะเพราะแก้แก้วท้ายเนี่ยมันจะหัวเราะทั้งคืนเลย
<laughs>
ปลาดุกค่ะ
ยามแตบใส่กางเกงในสักตัว เอมี่ใส่แค่ตัวเดียวนะคะ แต่ว่าเป็นกางเกงในที่แบบว่าเป็นรัด เป็นรุ่นรัดมากนะคะทุกคนค่ะ
เอาหยิบเอาส่ง
เรียนอาชีวะเหรอครับใช่ค่ะ
ไม่อยู่เฮ็ดหยัง
เรียนอาชีวศึกษานะคะ แต่ว่าไม่ได้เรียนช่าง ก็คือเรียนสายอ่ะ
หอมเหรอ
เขาเรียกว่าอย่าง
ฮะ
บัญชีนะคะ บริหารธุรกิจนะคะ บัญชีเนาะพี่น้องคะแต่ว่าคือ ก็คือตอนตอนจบปีสามเนาะได้ได้อยู่สีกับสี
เสืองามเนาะ
แมนได้อยู่สีกับสร้างเสร็จนะเพื่อนก็เลยว่าเอาเสื้อแบบ
สิบสองเปอร์เซ็นต์
เป็นรูปคุณพ่อ
สิบสองเลยป่ะ
เป็นรูปองค์พ่อวิษณุกรรมศาสตร์นะคะพี่น้องค่ะ
สิดีใจอย่าง
สามสิบห้า อันอันหงเขาจริงๆเนี่ยซังนี่น่ะ
กินเหล้าจ้า กินเหล้าจาวบ่ครับ
เอาสิบ่ได้นั่งกินได้ไหนบ่
เหล้า เหล้า เหล้าขาวหรือเปล่าคะ เหล้าขาว เหล้าขาวก็กินเป็นบางทีนะคะ ถ้ารู้สึกว่ากินเหล้าสีบ่ถึงก็สิตอกเหล้าขาวกรึบ
บอกว่าเศร้าเลยเนาะของขวัญวันเกิดเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มือนั่นตัวมือมือไปเบิ่งหมอลำ
มื้อใดล่ะ
สิปั่นไปเล่นไพ่บ่ยาย
ไปเบิ่งสาวน้อยอยู่บ้านตาทอนยโส
ปั่นเล่นไพ่
เป็นบ้าไปเบิ่งสาวน้อยมือตาทองยโสเป็นหยังบ่ได้กินเหล้าขาวจักเม็ด <laughs> เอฟ ซี พี เอ็ม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะที่นาแก้วสนด้วยนะคะ
โอ้ยบอกขนาดนี้ก็สิบ่มีผู้ซื้อให้ดอก เอาซื้ออยู่ซื้ออยู่
สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีสมชัยด้วยค่ะ
ก็ซื้อผู้ละเล็กผู้ละหน่อยเอา
มันชื่อหยังวะ
ผู้หนึงซื้อแค่นบ่
ไพ่
ชื่ออะไรอ่ะ ตั้งแต่คุยกันมายังไม่เคยรู้เลยว่าชื่ออะไร
ไปจองก้อนสั่นเออ
รดน้ำชาด้วยน้องเอ็ม อุ้ยเป็นมาคอมเมนต์แล้ว หลังจากที่ลงคลิปไปนะคะ คลิปที่ร้องเพลงนะคะ คลิปอ่ะ ที่น้องเอ็มได้ร้องเพลงไปเนาะ เคียงเคียวอยู่หนึ่งน้องเอ็มก็ได้เอามาลงในอ่า ในช่องของเจ้าของกับมีคอมเมนต์สวยเสียงดีแต่ว่าอ้วนอืดมาเอ้าก็เลย <laughs> ก็เลยจะพยายามลดหุ่นนะคะ ตอนนี้ก็คือหมูกินนะคะ กินข้าวกินน้ำแต่ว่าน้องเอ็มก็บ่ได้กินนะคะ ก็คือจานว่างเปล่าเลยนะคะพี่น้อง
สองร้อยเออโซ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ คุณพี่อารยานะคะ วิสกี้ไทยบ่ครับพะนะ <laughs> ใช่ค่ะ
ผู้ใดเสีย
ว่าจุกนม
วันที่แปดธันวาครูเต้ยมากาชาอำนาจแม่นค่ะ ผ่านมาแล้ว น้องเอ็มบ่ได้ไปเนาะ วันที่แปดน้องเอ็มไปไสวะ
เออเขาเมียไปเขาสิซื้อให้อยู่ดอก
ไปอ่า น่าจะไป
เออ
ไปศรีสะเกษนะคะเนาะ ไปอันบุรีรัมย์บ้านพี่บ้านพี่หนิงเนาะ
เออ จะพ่อได้ปั่นไปเล่นไพ่อยู่
พี่เอ็มได้ไปไหมคะ ไม่ได้ไปค่ะ พ่อแม่ไอ้บอกว่าอยากให้น้องเป็นลูกไผ่พะนะ
ไปไหนบ่
โอ๊ย มากับมาขอ มากับบอกแม่แต่มาขอติละอาย <laughs> สวัสดีจ้าลูกสาวสวัสดีค่ะพี่
อืมไม่นัดผู้ว่าไว้อยู่บ่ใต้สะพาน
สวัสดีพี่ป้อมด้วยนะคะ น้องหงไพรไปใส่น้องหงไพรน่าจะอยู่บ้านพักเนาะพี่น้องค่ะ ซึ่งตั้งหลังจากที่ย้ายห้อง
บ่ได้ไปใช้กับได้ทางแต่ว่าอย่าเพิ่งฮอดน้องแซง
ย้ายห้องมานะคะย้ายห้องออกจากห้องที่เคยนอนกับน้องการนะคะ ก็คือหาบ่เห็นแล้วจะไปอยู่ใส่พี่น้อง ชอบพี่เอ็มร้องเพลงเคียวมากเลยค่ะพะนะเป็นบอกเดี๋ยวให้ลดหุ่นซะก่อน เดี๋ยวลดหุ่นซะก่อน เดี๋ยวอ่ะลดหุ่นมันจังสิใส่สูทได้เคี้ยวกว่านี้พี่น้องคะ ตอนนี้คือยังไม่มีความมั่นใจในตัวเองก็เลยใส่สูทแบบเคี้ยวๆแบบบ่ได้นะคะ แต่ก่อนก็คือเคยเป็นแดนเซอร์แล้วก็เป็นโคโยตี้ด้วยจังสินะก็สิมีความมั่นหน้าจักหน่อยแต่ว่าเจ้าของหุ่นดีเนาะ แต่ก่อนก็คือหุ่นดีจริงๆนั่นแหละ
เนี่ยจักรยานจักรยานเบิดขึ้นในบักเมาอีหลีจักรยานอยู่นี่ล่ะบัด
แต่ว่าตอนนี้ก็คือมันไม่ได้นะคะทุกคนค่ะ มันมีพุงนะคะ ก็เลยแบบว่าบ่มีความมั่นใจที่จะแบบว่าจะใส่ชุดไหนอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีความมั่นใจนี่นะคะทุกคนค่ะ
เออสิกูโทรบอกว่าให้ตัวเซฟให้ดอกบ่เป็นหยัง
สวัสดีครับน้องเอสวัสดีคุณพี่ธนพรด้วยนะคะ วันนี้มาหาหิงมากาชาติแมนค่ะ แต่ว่าเอ็มบ่ได้ไปนะคะทุกคน ติดตามตั้งแต่น้องเอ็มทำช่องใหม่ๆครับโอ้ยขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูก็จะไปติดตามพี่เหือนนะคะขอบคุณพี่ต้นเอ้ยพี่ตาต้า Channel ด้วยนะคะ ติดตามตลอดด้วยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณน้องต้ากาแล็กซี่ด้วยนะคะวันนี้เกียร์ไก่หรือยังครับโอ้ยวันนี้ไม่ได้เกียร์ไก่นะคะแต่ว่าวันวันมือที่ไปบ้านไอ้นิ้งเนี่ยคือเกียร์ไก่ไปที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าอย่างเพราะว่าคือไอ้นิ้งแล้วพาไปกินบุฟเฟ่ต์สินะมันกินหลายแห้งก็เลยไปจกข้อหักออกนะคะ
พี่ตาต้าชาแนล ต้องสีเชียร์บ่หนู
จกข้อหา
<laughs> มันแน่นแห้งอะนะเพราะว่าต้องดิ่งต่อสินะ ติดตามตั้งแต่เปิดช่องขอบคุณนะคะขอบคุณคุณขอบคุณคุณพี่ยุพินด้วยนะคะ สวัสดีคนงามสวัสดีพี่อ้นด้วยนะคะแมนบอแมนอันมาพี่อ้นบอค่ะ
นี่รู้เห็นตาย
สวัสดีพี่อ้น ด้วยนะคะ
กินแล้ว
ลดอีกนิดหน้าสวยน่า รักอยู่แล้วจะเลิศมากโอเคขอบคุณคุณขอบคุณคุณแม่แสงเดือนด้วยนะคะ เอฟ ซี จากเกาหลีชอบมากขอบคุณนะคะขอบคุณพี่พี่เบียร์หรือเปล่าอ่านว่าพี่เบียร์หรือเปล่าคะขอบคุณพี่เบียร์มากนะคะ
เอ้ยอีเมียก็ใส่คือเนี่ยย่าใส่ดีบ่
คิดฮอดเด้บ่ได้เจอกันจอยพะนะ บ่ได้เจอกันอีหลีพี่อ้นมื้อวานก็มาแต่อัน มาตั้งแต่อัน ตอนแรกนะพี่เปียวชวนไปหาอยู่แต่ว่าคือทักไปหาแล้วพี่อ้นก็คือบ่ตอบจังซี้นะเพิ่งมาตอบตอนตอน ตอนใดล่ะก็เลยคือแบบว่าก็คิดว่านะพี่อ้นน่าจะนอนแล้วเงี้ยหนูก็เลยไม่ได้ไปไม่ได้ชวนพี่พึ่งไปตอนแรกตอนแรกพี่พึ่งว่าจะไปอยู่นะคะแต่ว่าพี่อ้นก็เลยแบบว่าเหมือนพี่อ้นจะนอนแล้วหนูก็เลยแบบว่าเออพี่พึ่งก็เลยไปซื้อมากินอยู่บ้านพักเอานะ <laughs> นะคะมื้อคืนก็ เดิมพี่พึ่งบังคับกินนะคะตัวเล็กก็บังคับน้องเอ็มกินอันที่น้องเอ็มไม่ได้อยากกินเลยอ่ะ
มันจะบ่เลือกแต่ลูก เจ็บปิ่งผู้ดีเลย
โดนตัวเล็กบังคับนะคะเมื่อคืนนี้
กินสับไรเลยมันเหมือน
เมื่อก่อนสวยมากแมนค่ะเมื่อก่อนเมื่อก่อนก็หนูคิดว่าหนูบ่ได้สวยขนาดนี้หรอกค่ะแต่ว่าคือหุ่นมันก็ได้นะคะ อยากย้อนเวลากลับไปสักประมาณห้าหกเดือนที่แล้วนะคะตอนน้ำหนักห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด <laughs> ตอนนี้ก็คือพยายามนะคะกำลังพยายามหักห้ามใจเจ้าของเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือนั่งอยู่หน้าแนวกิน นั่งอยู่หน้าอากับข้าวนะคะแต่ว่าคือพยายามไม่กิน บ่ทันได้กินจักคำเลยพี่น้องค่ะก็คือแบบว่าจะไม่กินนะคะ พยายามกำลังทรมานตัวเองแบบว่าเหมือนเราอกหักใช่ไหมเหมือนเราอกหักเราก็ต้องทรมานตัวเองอยู่กับความทรมานงั้นมันก็จะชินไปเอง อันนี้ก็เหมือนกันอยู่ต่อหน้าอาหารแต่เราไม่หยิบ
หอดเจ้าได้แม่
มันก็จะทรมานตัวเองแล้วมันก็จะทำให้เราจำนะคะว่าไม่ควรกินเพราะมันจะทำให้เราอ้วน นะคะทุกคนค่ะ <laughs> อยากหัวบ่พี่น้อง มักแต่ชนเป็ดหน้ารถเอ้ยบ่ <laughs> อ้ายชนเป็ดมื้อนี้ว่าสิไปเบิ่งหมอลำอีกอยู่เด้อค่ะว่าสิไปเบิ่งปฐมบันเทิงศิลป์นะคะมื้อนี้อยู่ที่งานงิ้วนะคะว่าสิไปอยู่
แม่ป้าบ่จัดให้ยายจอย
มื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิชนอิหยังอีกนะคะอาจจะชนวัวก็ได้ <laughs> ไปแม่
สิไปบ่ มาดามมาดามผู้ใดผู้ออกผู้นั้นตัวจัดให้ติ
พี่เอ็มคิดถึงพี่การไหมคะคิดถึงมากๆค่ะปีหน้าน่าจะสิมาแล้วเด้อพี่น้องค่ะ
แก้ว
พากันไปจวดไสนอจ้าแพลนกล้องให้เบิ่งแหน่อยู่ภายใน
ของขวัญยายจอย น่าจะเป็นบักโป่งเว้ย
เอฟ ซี จากอังกฤษนะคะนี่อยู่บ้านพี่นุชนะคะทุกคน
แม่นบักขามกับพ่อแล้วยายมันหนาว
อันนี้แม่ยุ้ยนะคะ <laughs> จองไว้แล้วเด้อค่ะพะนะโอ้ยคือเว้าคือเท ขอไปตัดคลิปก่อนนะคะน้องเอมโอเคค่ะสู้ๆนะคะน้องเอมคือเป็นคนที่แบบว่าเวลาถ่ายคลิปแล้วมันมันขี้เกียจตัดคลิปบางทีเราแบบใส่เอฟเฟกต์เงี้ยอยากอยากตัด ในความคิดอะคืออยากตัดให้มันได้เหมือนแบบว่าเหมือนยูทูบเบอร์ที่เขาแบบว่า ตัดแบบมืออาชีพจั่งซี้นะเหมือนช่องแบบว่าเฉลิมศรีช่องแบบว่าพี่มิกพี่ตูนอิหยังจั่งซี้นะเหมือนแบบช่องยูทูบเบอร์หลายๆช่องที่เขาทำกันแต่คือหนูไม่ได้เรียนสายคอมพิวเตอร์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหนู ไม่ได้มีเวลาไปตัดคลิปขนาดนั้นบ่ได้มีเวลาแบบไปตัดช่องแช่งช่องแช่งช่องแช่งอิหยังจั่งซี้นะแบบว่า แบบบ่มีบ่ค่อยมีเวลาจะไปใส่เอฟเฟกต์อิหยังให้มันมากมายก่ายกองจั่งซี้นะพี่น้องคะก็คือจะค่อนข้างจะลงแบบ real ๆบางทีมีเวลามากก็เข้าไปตัดบ้างใส่เอฟเฟกต์บ้างเล็กน้อยจั่งซี้นะแต่ว่าก็อยากถามแฟนคลับอยู่เด้อค่ะว่าชอบแบบไหนกันชอบแบบว่าแบบตัดที่มีมีเสียงเอฟเฟกต์มีอะไรมากๆหรือว่าชอบแบบว่า ชอบแบบ original ชอบแบบแค่มีเสียงแค่มีเสียงเพลงคลอๆนิดหนึ่งแล้วก็แบบว่าพูดคุยกันแบบว่าปกติแบบ real ๆนะคะทุกคนค่ะก็อยากถามพี่น้องอยู่ว่ามักแบบใดกันนะคะพี่เอ็ม take ยาอะไรคะ take อ่า take อะไรนะ อิหยังฮึแอนโดครัวแล้วก็ เอสโตมอนนะคะ จำบ่ได้แล้วนะบ่ได้กินโดน แอลกอฮอล์นี่ก็ต้องงดนะคะโอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เตือนนะคะแต่ว่าก็คือ มันก็แม่นอยู่ครับแอลกอฮอล์ก็ต้องงดแต่ว่าคือ พอมองย้อนกลับไปหาเพื่อนๆน้องๆที่เขากินกันบ่อยๆจั่งซี้นะ ซึ่งเขาก็จ่อยแต่ว่าหนูเป็นหยังคือกินแล้วหนูคืออ้วนจั่งซี้นะ
กินของเราไว้พ่อเบิดแล้ว
ก็เลยว่าเออ มันอาจจะไม่ได้อ้วนเพราะแอลกอฮอล์เสียร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันอาจจะอ้วนเพราะที่หนูกินกับแกล้มเยอะจั่งซี้นะนะคะเนาะพี่น้องค่ะ
เนี่ยแบบเนี้ย เอมี่ คือ
แต่ว่าตอนนี้ก็คืองดกับแกล้มนะคะไม่กินแล้ว
เจ
นอนเยอะๆก็ลดนะคะใช่ค่ะเพราะว่า นอนเยอะๆมันจะเฮ็ดให้เราแบบว่าขี้คร้านลุกไปกินข้าวจั่งซี้นะ เลยย้ายมาไลฟ์สดพะนะโอ๊ยอย่าลืมอย่าลืมดูคลิปหนูนะคะเพิ่งลงคลิปไปนะคะพี่น้องคะมามากินละเอ๊ยมากินละ มากินข้าวนอกบ้านนะคะบ้านพี่โนชชี่นะคะพี่น้องขาอย่าลืมเข้าไปกดติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องคะ ใช่ๆพี่หลับสะดุ้งตื่นมาตีห้ากว่าก็เพิ่งเห็นแชตคิดว่าบ่มากันแหมน้องก็พากันถามว่าจะมาบ่ก็เลยว่า ให้เมียบ่อ๋อ ค่ะพี่อ้น
แม่ทุ่งยายมา
ทำในน้องเอม
ทุ่งยายมาจ้ะ
น่ารักมากขอบคุณค่ะขอบคุณพี่เสงี่ยมด้วยนะคะ
แล้วเปิดกุ้ง
อาจจะใช้สวัสดีข้างเดียวนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่ามื้อหนึ่งค่ำค่ำอันนี้อยู่ค่ะพี่น้องค่ะ แบบนี้แล้วน้องเอมเป็นธรรมชาติน่ารักโอเคค่ะ สวัสดีจ้าคนสวยสวัสดีคุณพี่ราตรีศรีไลด้วยนะคะ หนูอยู่สารคาม รอครับน้ำไม่ต้องเลยนะ มันไม่ใช่เหล้าขาวนะคะทุกคนค่ะ มันเป็นแบบว่าเหล้าญี่ปุ่น มันเป็นแบบว่าของโซจูจังซี้นะพี่น้อง มันไม่ได้เมาแบบ มันบ่ได้เมาค่ะพี่น้องค่ะ มันมีแอลกอฮอล์น้อยจั่งซี้นะ แต่ว่าถ้ากินเยอะๆก็เมาอยู่ แต่ว่าแบบนี้ก็คือ คนญี่ปุ่นเขาจะชอบกินแบบว่าให้ร่างกายอบอุ่นจั่งซี้นะ แค่แบบว่าแบบนิดนึงจั่งซี้นะ มันแอลกอฮอล์ไม่ค่อยเยอะนะคะ สวัสดีจ้าน้องเอ็มคนน่ารัก สวัสดีแม่ใหญ่เพนด้วยนะคะ พี่พึ่งไม่ได้มาด้วยนะคะ วันนี้คุณพี่ปาริชาตินะคะ พี่พึ่งบ่มาเด้อมื้อนี้
เอมี่
บ่คือ ต่าง เนื้อขา
ค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้ก็รู้สึกปวดแขน อ๋อ ปวดแขนแล้วนะคะทุกคน ปวดแขนนะคะ ทุกคนคะกสิเด็กอำรับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาทักทายแฟนคลับซื่อๆค่ะ ทักทายแฟนคลับนะคะ ทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็มาทักทายซื่อๆนะคะ หนูทานยาฮอร์โมนน้ำเปล่าน้ำหนักขึ้นง่าย เหมือนผู้หญิงเสียงก็เป็นผู้หญิง หนู แล้วหนูทานยาและฮอร์โมนด้วยน้ำหนัก แม่นค่ะ อ่า คนที่ คนที่ อ่า เป็นสาวประเภทสองแม่นบ่หรือว่า take ฮอร์โมน take ยามานานอย่างเงี้ย จะทำให้แบบว่าฮอร์โมนไม่คงที่ จะมีทั้งฮอร์โมนผู้หญิงและฮอร์โมนผู้ชายแบบว่าน้ำหนักมันก็จะไม่คงที่จังซี้นะพี่น้องคะ แล้วก็บางทีก็อารมณ์แปรปรวนเป็นเรื่องของฮอร์โมนนะคะ ทุกคนคะ <laughs> ข้อยบ่ได้ศรีธัญญาเด้อพี่น้องข้อยบ่ได้เป็นผีบ้า
แม่นบอก
แต่ว่าบางทีคันกินไปกินมาก็อาจจะเป็นผีบ้าอีหลี
กูเลยต้องเป็นสาวสีด้วยไหม
หลาสวยขึ้นจ้าขอบคุณค่ะ
สีขึ้นสีลง
มีโอกาสคงได้เจอกันโอเคค่ะพี่อ้น น้องเอ็มอยู่ไหนเนาะวันนี้อยู่ที่บ้านพี่นุชนะคะทุกคนค่ะอ่ะเมื่อกี้มีคอมเมนต์หนึ่งนะคะ มาถามว่าน้องเอ็มฉีดฟิลเลอร์ปากอยู่ที่ไหนก็คือฉีดที่ขอนแก่นนะคะ อยู่ที่คลินิกออลเวย์นะคะพี่น้องค่ะอยู่ขอนแก่นเด้ออันนี้น้องเอ็มบอกพิกัดบ่ถูกว่าอยู่ตรงจุดไหนของขอนแก่นนะคะเพราะว่าน้องเอ็มก็เพิ่งเคยไปครั้งแรกเหมือนกัน บ่ฮู้นะคะว่าคลินิกอยู่จุดใดเนาะน้องเอ็มไม่มีงานเอื้อยนานาไปไสเนาะคือบ่ค่อยเห็นโดนแล้ว
<coughs> วันนั้น
แม่นาแม่นาเลาก็ไลฟ์สดอยู่ช่องอยู่แฟนเพจบ่อยอยู่นะคะ ทุกคนค่ะถ้าทุกคนลองติดตามจริงๆก็แม่นาเลาไลฟ์สดอยู่นะคะแม่นาก็คือไม่ได้ไปไหนนะคะ ทุกคน
เมื่อวานมึงนอนขึ้นอยู่บ่
สวัสดีค่ะ สวัสดีหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
<laughs>
ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอบคุณทุกยอดไลค์ด้วยนะคะ ที่เขามาเบิ่งในมื้อนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็คือจะขอตั๋วแล้วนะคะ ขอตั๋วไปจิบนิดนึงนะคะ ทุกคนค่ะมื้อนี้ก็มาทักทายแฟนคลับนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ยังรักยังดู AEMMY Channel อยู่เนาะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะคะ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่ไม่กดข้ามโฆษณานะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
แต่โจยายโจที่มันเขาเปย์อยู่แล้ว